ป๊าดบรรยากาศแบบดีแฮงทุกคนผม สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนบ่ายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคน มื้อนี้เราเข้ามาหลิ้นในบ้านเนาะบ้านนาห้อยปัง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละจ้า ตอนนี้นางกำลังคั่วปลาอยู่ตะกี้เพิ่นโทรให้มากินบั้งข้าวหลาม
สบายดีจ้า
แต่ว่าเข้ามาแล้วก็คิดเบ็ดเนาะเอาปลาโอ๊ยบ่ไปอยู่ไกลดีกว่า ยัน ยันติดเหลือง <laughs> ยันติดเหลืองติดแดง นี่บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้องนาในบ้านเนี่ยเขาเจ้ายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวจักต้นเลยเนาะพอดีปรับพายุมา อันนี้บ่แม่นนาสาววันซื่นเด้แต่ว่าเป็นนาคนเรือนใกล้กันเนาะ ลงไปนี่ก็เป็นห้วย อันนี้ห้วยหวาย แล้วก็ไปอีกทางหน้าก็เป็นหนทางเนาะ ทางใหญ่ บรรยากาศดีแบบนี้มันก็เหมาะกับการที่แบบปิกนิกเนาะ นั่งหลิ้นซุมแซวซี้นะหลายคน แต่ว่าเรามีกันสองคนก็สินั่งสองคนนี่แหละ กับลูกสาวคนหนึ่งไปสวะร้อย มาพี่
แล้วเห็นยังลูก มาอย่าไปปีนกกไม้อะไร
ป๊าดโถคือมาเลงแท้ มีแต่เสียงปลาดิ้นตะลุบตะลิบอยู่ตามหนองนี่พี่น้องเบิ่ง ปลาปล่อยตามไร่นาแบบนี้มันก็คักยามงมเนาะนี่ อยากเฮ็ดแบบนี้แหละ ไร่นาน่ะ แล้วเราก็เฮ็ดตูบน้อยน้อยแบบนี้เนาะ ก็เลิศคือกัน สภาพอากาศมื้อนี้คือฝนตกตอนเช้าเนาะ ขึ้นมาตอนบ่ายบ่ายนี่ก็คือมีแต่ลม ปลาในในหนองนี่ก็มีเนาะตอนเรามาตึกหว่างแล้วนะ แต่ว่านี่สิบ่ค่อยอันนั้นดอก เรากินตามไร่นาง่ายกว่า จ๊ะเอ๋ สบายดี
สบายดีป่าลุง
ผู้สาวในลูกหมู่น่ะจนใหญ่เลย ไปยัง
ระวังตกอันนั้น
เจ้า <laughs> เจ้านั่นสิตกนั่น เออ
ใส่เกลือแล้วก็มาเผ็ดบอก
เป็นนัวนี่เลยเนาะ
เป็นว่าใส่แล้ว
โอเค เกือบเป็นนัวบักเผ็ด ใส่ไหมปลาแดก เขียนหอบลงมาอีก นี่ทุกคนเฮามักบักเผ็ดเนาะ ก็ สูตรบางคนก็อาจสิใส่อิหยังก็ได้ที่มันแซ่บเนาะแต่ว่าอันนี้เราสิใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็บักเผ็ดป่นลงไปเนาะเพราะว่าเรา มักเผ็ดๆแหน่จักหน่อยมันก็สิแซ่บนะทุกคนเนาะของกินมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลย นี่ กำลังสิสุกแล้วจ้าปิ้งปลานิลเนาะปลานิลนา เราเลี้ยงใส่ไหนาก็สิมันๆเดะนี่ เข้ากับบรรยากาศลมๆเทียเสียแต่คนน้อยไปหน่อยบ่ครบแก๊งเนาะเหลือสองคนก็อยากเหงาๆอยากหยังๆอยู่ น้ำเฮาได้ซะซื่น เฮาสิกินน้ำหยัง ปาดโถ จนอยากไหม้ก่อนสุกเลยทางนี้
สวาน
โดย
ไถน้ำมาได้
เอามาพี่ไว้ค่อยไขให้ไว้
ปิ้งปลาหอมไปฮอดพู้น
แม่นบ่ ทุกคนแล้วล่ะเด้อมาเด้อกินปิ้งปลานะสวรรค์ซื่น
กินความร้อนร้อนมันจั่งแซ่บ
ซีมึงดูเข้มบ่จ๊ะ หมู่ก็แบบ รุ่นน้องอยู่เนาะ เขาเอิ้นว่าหยังนะ แถวบ้านนี่รู้จักกันแต่ว่าเขาเจ้าเป็นแม่ลูกอ่อนเบิด
ไผ ใจนะ ไผใจนะ
หึ
ไผใจ
ต่อยใส
จ้อยหยัง จ้อยหยัง
แม่ว่าอีใจ
อ๋อสาวจอยนะ สาวมุ้ย ดังหั้นนะ
ยามมัน
อ่ะอ่ะนี่นี่ลูกนี่คนหูมันสิถือก้าง
คาคอเด้อ
บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
ตอนนี้สามโมง ใช่ปะ อืมเกือบสามนี้พอดี แซ่บนัวพี่น้องกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บเนาะ
อืม แค่มังหุงก็มีแต่ค่ะเครื่องบ่ได้เอาลงมาโคกก็บ่มี
เมื่อเช้านี้นะกิน ตำหมักหมูเลยดิ
เราสิบ่กินข้าวละ
แม่นี่นะ หมักหู
แล้วสิกินบ่ค่อยสิตำ
ตะวันก็สิกินอยู่
ก็สิกินน้ำข่อยอยู่ แต่ว่าเราบ่กินเด้สาววันสืบนางบ่กิน
<laughs> ร้อยเรากินตำไม่ใหญ่ตำให้มื้อเช้าก็บ่ใส่มักพริก
หืม กินแบบใด บ่ได้เป็นแต่หมู่แม่ต่อไปคือสิได้เป็นฮอดหมู่ลูกพู้นแหละ
อือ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  วะ
อืม
ผมเข้าปากเด้อ
แล้วก็นั่งโต๊ะลง
ลูกเขาเจ้าสิลักไล่ ท่านผู้ชมสิลักไล่
สิเมื่อบ้านห้วยม่วงมื้อใด
ส่วนมื้อนี้แหละ คือสิทางแหงอยู่ดอก ค่ำๆ
เสียเสียใจนะคะใครไม่ได้มามาลา
คือว่า ถาลาถามาบัดดุดให้นา
แม่เด็กนำไปทำจากมือเลย
ตะกี้ขอว่าสิชวนเราเข้ามานำได้หรอ
ตะกี้น่ะ
แต่ว่ายันเผาเที่ยงเอามาเพียดิบเขา
ทิศหนาจังเล่นลูกทิศหนาพอดีเฮามาเกี่ยวเขาเลย แซ่บอยู่
ไม่ได้เลยนะไม่ทำจากมือ
หลายมื้อแล้ว จะไปมื้อหลังสุดเลย
แต่
กินปิ้งปลา โดนแห้ง
ก็อีแม่บ่พาอีร้อยไปนำให้เนาะ
แม่ไปเกี่ยวเขาเนาะ แต่ว่าไอ้ทำเราไปโรงเรียนดิ อืม
แซ่บ
โคตรเค็มเลยตัวนี้ เกลือก้อนเกลือ มันเข้าไปในท้องมัน
หมู่บ่หลายก็เลยเหนื่อยเนาะเงียบเหงา
เขาคืออ่อนแท้
เขาอันนี้ไม่อ้อยอยู่
ปีหน้าส่วนอีเมลใส่ลงเบิ่ง
ใส่เอาแถวเทิงนี่ดิ
ให้เช้าหนึ่งแผล
ใส่พอได้กิน เห็นเขาเจ้าหมู่หลายก็จะอ่อนเขาเจ้าอยู่ ใจหัก เป็นไดเนาะ
ก็บ่ปานใดดอก คิดว่าหลายคนมันบ่ค่อยถือกันนะ มันหมู่จีนนะมันมีอยู่นะ แต่ว่าหมู่ที่มันจริงใจกับเฮาเนี่ยมันหายากพี่น้องบ่ต้องมีหลายดอก มีน้อยๆแต่ว่าเพิ่งพากันได้ตลอดก็พอเนาะ มีหน่อยแต่คุณภาพหั้นนะ หมูกินเฮาก็มีอยู่ดอก หลายโพด ว่าแต่กินเนาะ ยกมือขึ้นมาก็ฮอดแล้ว นี่จ้ะมาดู
เกี่ยวข้าวแล้ว จักสินัด ยูทูบเบอร์แต่ละช่องมากินปลาพี่น้อง มาปิกนิก
ปลาลายนะคะ
เกี่ยวข้าวแล้วซะก่อน
ชวนมาตอนเกี่ยวเขานั่นแหละ
อย่าให้ลูกอ่ะอย่าให้เทพมันดังลูก
<laughs> บอลิ แซ่บบ่ข้าวหลามจ้ะฮะ ฮะ
แซ่บอยู่บอกตะวันหน่อย
แค่
แซ่บ
คันบ่แซ่บตะวันสิบ่กิน <laughs>
เจ้าอย่าหลอกลวงข่อยเด้อ อืม เป็นข้าวแรงเลยเด่น จักยังคันออกวิทย์เฮือน
แล้วลูกมันละลายลูก
เจ้าของเราไปเฮือนหมู่เลยว่าแต่ไปฮอดคือยังกินข้าวฮะกันมา อีแม่ปิ่งปลาเค็งจะมาฮอดหิวข้าวรถ โอ้มันอะไร แต่ป่าข้างเหลือง
น้ำมันมันออกเป็นใสมันละลาย
อืม อันนี้เกลือหรืออิหยังวะ อืม
นะ
ฮะ
หมาไม่เราไม่กินได้ลูก
ได้มันขม
บนอาคีบเสเลยมีแต่ก้อนเกลือ อยู่ในท้อง ตัวซ้ำนี้พอได้กินนะ บ่หน่อยแล้วก็บ่ใหญ่พอ ตัวใหญ่ปิ้งนานสุก
ถ้าอ่อนปลาบะชอน เบิ่งคลิปแล้วกูสั่ง มันจะตัวทำฝ่ามือเนาะ
บาทหนึ่ง เนาะ
แล้วก็เราขายถึกๆโลละห้าสิบบาท
พอซื้ออีหลี บ้านอันนั้นเขาขายโลละสี่สิบพัน มันจัน
อืม มันก็หกสิบบาท
ก็พอซื้ออยู่ได้ แต่ว่าบางบ้านขายแพงเลยพี่น้องบ้านสวรรค์นี่
อืม
ขายโลละร้อยปานนี่นะ
บาท
เสียพี่น้องซิมข้าวหลามก่อนเลย
แม่
เดี๋ยวจะเสียใจว่าบ่เห็น
ฮะ อย่า
ทางนี้
ซิม
จับลูกอย่าจับมันสิสั่น
ทางนี้มันชูนจูแหละทางนี้มันหนึ่งสอง
อืม อืมอืม
อะ ตกเลยนะ
อันนี้ใช้ในถั่วดำ ใช่ไหม
แล้วก็เป็นผู้พากย์ให้สวรรค์นี่จิ
ฮะ
แล้วก็เป็นผู้พากย์ให้สวรรค์นะเป็นผู้เว้า
อืม ไม่ยังไง
ไม้ไผ่บัด
อืม แซ่บพี่น้องหอมเนาะ เราถั่วยังแข็งๆเนาะ
อืมขนาดทั้งต้มนี่ต้มนี่ก่อนแล้วก็มานึ่ง มันมาบ่ได้เด้
หวานหอมแซ่บ
มาสองสามชั่วโมง
อืม
อย่าเฮ็ดลูกล่ะ
โอเคทุกคนอิ่มแล้วเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่คูสู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์ด้วยพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าเนาะแล้วก็ไปเบิ่งช่องสวรรค์สื่อนำแน่พี่น้องเนาะไปแล้วสบายดี
สบายดี
พอกันคลิปหน้าเด้อ
กดสีแดงลูกล่ะ